ทำไมโรคร้ายถึงเลือกหนู คำพูดหนึ่งของ aya kito หญิงสาวที่ป่วยเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หาย และเรื่องราวของเธอ ได้ถูกนำไปสร้างเป็นตัวละครชื่อดังของญี่ปุ่นที่หลายคนรู้จักกันดีคือ บันทึกน้ำตาหนึ่งลิตร เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา แม้จะผ่านมาเนิ่นนาน แต่เรื่องราวการสู้ชีวิตของเธอยังคงปรากฏอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน อย่างยากที่จะลืมเลือน บันทึกน้ำตาหนึ่งลิตร เป็นละครญี่ปุ่นที่สร้างมาจากเรื่องราวชีวิตจริงของ aya kito ในเวอร์ชันละครจะใช้ชื่อว่าอายะเคอุจิ เด็กสาววัย สิบห้า ปี เรียนดีกีฬาเด่น อนาคตน่าจะไปได้สวย แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่เธอเดินกลับบ้าน เธอล้มลงอย่างไม่มีสาเหตุ และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เธอมีอาการแบบนี้หลายครั้ง จนกระทั่งเธอไปตรวจร่างกายพบว่าเธอมีอาการของกล้ามเนื้อเสียการประสานงานจากสมองและไขสันหลัง ระบบประสาทของเธอนั้นเริ่มถดถอยส่งผลให้ไม่สามารถขยับร่างกายได้เหมือนปกติ มีการเคลื่อนไหวช้า รับรู้ต่อสิ่งรอบข้างได้ช้าลง จะยืนหรือเดินก็ทำไม่ได้ รวมไปถึงการเคี้ยวบดและกลืนอาหารก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน และจะเริ่มพูดสื่อสารอะไรไม่ได้เลย จนกระทั่งเสียชีวิตไปในท้ายที่สุด ครั้งแรกที่อายะรู้เกี่ยวกับโรคที่เธอกำลังเป็น ความรู้สึกของเธอแตกเป็นเสี่ยงๆ ความหวังที่แตกสลาย ชีวิตที่ไม่สามารถทำตามความฝันได้ ชีวิตที่คิดว่ายังคงมีวันพรุ่งนี้เสมอ ก็กลายเป็นพรุ่งนี้ไม่ได้มีอยู่ทุกวัน และเวลาของชีวิตเธอก็เริ่มนับถอยหลังตั้งแต่วันนั้น อายะได้แต่ตั้งคำถามว่า ทำไมโลกนี้ถึงเลือกเธอ นี่ไม่ใช่โรคติดต่อ นี่เป็นโรคที่มีเพียงหนึ่งในล้านคนที่จะเป็นได้ แถมแม่ของเธอยังเป็นนักโภชนาการที่ดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างดี และอายะเองก็เป็นนักกีฬา เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีร่างกายและสุขภาพที่แข็งแรงดีคนหนึ่ง แต่วันหนึ่งก็เหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงกลางชีวิต เมื่อพบว่าเธอป่วยเป็นโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เมื่ออาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อายะก็ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด ในขณะที่เธอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ท่ามกลางความสิ้นหวัง เธอก็เริ่มเห็นมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิต และเธอก็ค้นหาคำตอบได้ว่า เธอจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร อายะเลยตัดสินใจเขียนไดอารี่บันทึกเรื่องราวชีวิตของเธอ ซึ่งปกติอายะก็เขียนไดอารี่อยู่แล้ว ในช่วงอายุ สิบสี่ ปีก่อนหน้าที่จะตรวจพบว่าเป็นโรคร้าย พอเธอเข้ารับการรักษา เธอจึงนึกได้ว่าสิ่งที่เธอยังทำได้อยู่ ก็น่าจะส่งต่อความรู้สึกความคิด และพลังใจให้ผู้อื่นได้ ก็คือการเขียนไดอารี่นั่นเอง อายะเขียนไดอารี่ทุกวัน จนถึงวันที่เธอไม่สามารถเขียนได้ นั่นก็คือตอนที่เธออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี และเธอเริ่มสูญเสียความสามารถทางการเขียน และเสียชีวิตลงเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี เธอต่อสู้กับโลกนี้มายาวนานนับ สิบ ปีเลยทีเดียว หากนับตั้งแต่เล่มแรกแล้วก็อายะเขียนไดอารี่ทั้งหมด สี่สิบหก เล่มด้วยกัน และนั่นก็มากพอที่จะนำมาตีพิมพ์เป็นหนังสือและยังถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ รวมถึงละครที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่เรารับรู้ได้ว่าในขณะปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่ ตราบใดที่เรายังหายใจก็นับว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง หากเจอเรื่องราวเลวร้ายรุมเร้าจนเราไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร ขอให้รู้ว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่เรายังทำได้คือ หมั่นสร้างความสุข เพื่อคนรอบข้าง เพื่อคนที่ยังเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าอายะจะมีชีวิตเหลืออยู่เพียงน้อยนิด แต่เธอก็ใช้ชีวิตต่อไป พร้อมทิ้งร่องรอยแห่งความสุขและความหวังให้กับคนที่รัก